คนที่โดนฟันนะครับ เป็น คือแม่เขา เอ้ย แฟนลูกแกครับ เป็นแฟนเป็นแฟนผม ก็เหมือน
ฮะ
เขาฟันกันเหรอ
ครับไอ้ผู้หญิงเขาถือไม้แปลงถูพื้นอ่ะ
อ่าครับ
บังอันนี้ก็ พูดอีดาบ เฉาะเลย
เขาทะเลาะอะไรกันนะ
เรื่องอาหารหมาครับเอาอาหารหมาไปโยนให้กระดูกไก่ไปโยนให้หมาแล้วเจ้าของคนที่ฟันครับตะโกนอะไรออกมาไม่รู้ ครับมือลุกออกมา ครับมือลุกออกมาปุ๊บ ดึงถือดาบมาดึงวิ่งใส่ผู้หญิงเลย
อืม
วิ่งใส่คู่กรณีไอ้นั่นวิ่งใส่คนเจ็บ
อืมโอเคครับ
ลูดปลอกลูดปลอกออกปุ๊บก็วิ่งใส่ผู้หญิงเลย
มีดใหญ่ไหม
พออีดาบไปเลยก็ก็ประมาณ สองนิ้ว
แล้วพอฟันเสร็จเขาเอามีดไปด้วยเหรอ
ก็ถือกลับเข้าบ้าน
อ๋อกลับเข้าบ้านแล้วหลัง
เข้าบ้านหายไปเลย
มีอะไรบ้าง ไหม มีอะไรบอกนะยายนะ
อ่าบอกไม่เคยปิดหรอก
เออมีอะไรบอกนะแกเดินไปไหน